ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการเสี่ยงทายทำนายดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี่เลยช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่มีช่องทางอื่นนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวเท่านั้น ไม่มีทีมงาน ไม่มีแอดมิน ไม่มีผู้ช่วย และไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นนะ ผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นเลยนะครับสำคัญที่สุดเลยนะ ผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการชวนลงทุน ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเคครับ มาเข้าเรื่องดูดวงทำนายทายทักกันด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันวันนี้เลยนะครับ เราก็จะมาทำนายทายทักกันแบบ random เช่นเคยเสี่ยงทายพลังงาน สถานการณ์เหตุการณ์ของคุณจะเป็นของคุณหรือไม่เออ random วันนี้ผมก็จะใช้ไพ่ทาโร่หนึ่งสำรับเท่านั้นนะครับโดยปกติผมจะใช้ไพ่ทาโร่หนึ่งสำรับหรือสองสำรับแล้วแต่เนื้อหานะครับนะ ซึ่งวันนี้ผมจะใช้เพียงสำรับเดียวนะครับ มาเสี่ยงทายกันนะ การเสี่ยงทาย random นี้ผมก็จะทำนายโดยอ้างอิงเนื้อหาตามแนวทางสากลนิยมนะครับ ตามตำราสากลผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะบางทีมันก็เป็นเรื่องความเชื่อด้วยนะ โอเคนะครับวันนี้เราจะมาเสี่ยงทายกันในหัวข้อเรื่องความสัมพันธ์สบายๆกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันเช่นเคย ดูได้ทุกท่านนะครับในหัวข้อที่ว่า เขารักคุณและปลื้มคุณมาก เออ เขารักคุณและปลื้มคุณมาก เขาคือใครทำไมถึงรักคุณมากปลื้มคุณมากมาดูกันวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห The Fool มาใบแรก The Fool มาใบแรกเลยจิตอิสระมาเลย ผมพอจะรู้แล้วใบแรกมาตัวตนคุณชัดเจนมาก ถ้ามองในฝั่งคุณนะ พลังงานสามารถสลับฝั่งกันได้ มองในฝั่งคุณก่อน The Fool นี่คือตัวตนของคนที่มีจิตอิสระ ไม่ค่อยหวาดหวั่นหวั่นกลัวสิ่งใดๆ มีชีวิตที่ค่อนข้างมีความสุขได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาอาศัยปัจจัยภายนอกมากนัก ข้อดีของ The Fool คือมีความสุข มีความจิตอิสระดังกล่าว แต่มีข้อเสียเพียงเล็กน้อยที่ต้องติงกันตรงๆ คือ อาจจะมีความประมาทไปบ้างเนี่ยเนี่ยยืนลันลาอยู่ริมหน้าผาไม่กลัวอุปสรรคใดๆ ไม่หวั่นเกรงอันตรายใดๆ มีความสุขแต่อาจจะประมาทไปสักนิดหนึ่งอันนี้เราไม่ว่ากัน ทำนายไปตรงๆตามหน้าไพ่ตามแนวทางสากลนะครับ ความ The Fool ออกมาก็ทำนายไปอย่างนี้นะครับ ใบนี้ออกมามันมีข้อดีคือ ถ้าเป็นตัวคุณนะ คุณสามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาพึ่งพิงปัจจัยภายนอกมากมายนักใครจะเป็นยังไงก็แล้วแต่คุณไม่เอามาเก็บมาให้มันหนักใจเปล่าๆ ใครดีมาคุณก็ดีตอบใครจะร้ายกับคุณคุณก็ไม่ถือสาอะไรแบบนี้นะครับ เป็นไปได้ที่คุณมีความสุขสบายละลาหลั่นล้าในใจเป็นอย่างมาก มีโอกาสที่พื้นฐานเดิมคุณจะมาจากครอบครัวที่ค่อนข้างดี เรียกว่าเลี้ยงดูมาดีครอบครัวค่อนข้างอบอุ่นนะครับ มีแนวโน้มแบบนี้แล้วก็อาจจะมีทรัพย์สมบัติติดไม้ติดมือมาเล็กน้อยด้วยจากปู่ย่าตายายให้ไว้ในบางท่านนะบางท่าน ส่วนบางท่านที่บอกว่าโอ้ฉันโตมาโดยลำพังสู้ชีวิตมาโดยลำพังเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ อย่างที่กล่าวไปแล้วนะว่าดวงเสี่ยงทายแบบนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่าน เหตุการณ์ใดตรงกับชีวิตคุณรับไว้เป็นแนวทางปฏิบัติเป็นแนวทางได้ ถ้าไม่ตรงปล่อยผ่านเลยนะครับ มารับฟังกันโอเค มาดูกันต่อไปสิ เขารักคุณมากและเขาปลื้มคุณมากด้วยนะครับ เออ The Fool กรณีที่เป็นตัวคุณเด่นชัดมาก ถ้ากลับกันเป็นฝั่งเขาเขาก็คือนิสัยคล้ายๆคุณนั่นแหละ สบายๆจิตอิสระ เออ มีความสุขได้ง่ายๆ โอ้สี่ถ้วย Four of Cups The Fool กับสี่ถ้วย คุณเป็นคนที่มีความสุขที่ค่อนข้างระมัดระวังตัว เออ คุณไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆ คุณไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆ ไม่ได้เปิดรับใครเข้ามาเป็นเพื่อนง่ายๆ คุณมีความระแวดระวังตัวสูง มีสัญชาตญาณป้องกันภัยสูงมาก แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นระแวงอะไรนะครับ เรียกว่าคุณจะคัดกรองคนที่เข้ามาในชีวิตเป็นอย่างดีเลย ไม่ใช่ใครก็ได้ที่เข้ามาในชีวิตคุณได้ง่ายๆ เออ นี่เป็นข้อดีนะครับ เพราะสมัยนี้คนมีหลากหลายประเภททั้งดีทั้งไม่ดีปะปนกันไป การคัดกรองคนที่จะเข้ามาในชีวิตถือว่าเป็นสิ่งที่ดี คุณมาถูกทางแล้วนะครับ แล้วก็เออ เขารักคุณมากและปลื้มคุณมากๆด้วย เขาคือใคร เขาคือใคร โอ้โห เขาคือใคร The Empress ใบนี้ออกมาทำนายได้หลายอย่างเลยมาดูกันทีละอย่าง อย่างแรก คนคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นคนที่มีความเพียบพร้อม มีตัวตนที่ชัดเจนนะครับ มีหน้ามีตาในสังคม ถ้าเป็นตัวเขานะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ แต่ถ้ากลับกันเป็นฝั่งคุณ เขามองคุณดีมาก คนคนนี้ชื่นชมคุณมาก รักคุณมาก ปลื้มคุณมาก ตามหัวข้อเลย ความเป็น Empress จักรพรรดินีนี่ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดในพลังงานรวมหมายถึงผู้ที่มีความเพียบพร้อม ถ้าเป็นคุณสุภาพสตรีก็คือเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคม หรือจะเรียกว่ามีโอกาสได้ยกระดับฐานะในไม่ช้านี้ ถ้าคุณผู้ชายมาดูใบนี้หยิบได้ใบนี้คือดวงนารีอุปถัมภ์คบหาเกี่ยวข้องกับสุภาพสตรีแล้วจะมีโชคดีเป็นอย่างมากนะครับ เอาเป็นว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครเขาจะเป็นใครก็แล้วแต่ผมมองว่าคุณกับเขามีโปรไฟล์ฐานะหน้าตาทางสังคมใกล้เคียงกันนะ ไม่มากไม่น้อยไปกว่ากัน อาจจะมีความแตกต่างทางอายุบ้าง หรือจะเป็นคนรุ่นเดียวกันก็แล้วแต่ แต่ฐานะในสังคมความแตกต่างคุณจะไม่ค่อยมี จะไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่ประมาณนี้ เรียกว่าถ้าคบหากันก็มีความกลมกลืนกันได้เป็นอย่างดี โอเค เดี๋ยวมาดูเพิ่มกันหน่อยซิว่าเขาคือใคร เกี่ยวข้องกับคุณมานานแค่ไหนแล้ว เออ โอ้โห ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles ไม่ธรรมดา เมื่อกี้เพิ่งมี Empress ออกไปมีราชินีเหรียญปรากฏออกมาสองพลังงานหรือจะมีคนที่ชอบคุณสองคนขึ้นไป เอ๊แต่เอางี้มองเพื่อให้ไม่ซับซ้อน มองว่าเป็นคนคนเดียวกันก่อน เป็นทั้ง Empress และราชินีเหรียญในคนเดียวกัน หมายความว่าคนนี้มีความเพียบพร้อมสุดๆไปเลย และในทางกลับกัน เขาก็มองว่าคุณเพียบพร้อมสุดๆไปเลยในสายตาเขา ไม่ว่าคุณจะอาจจะถ่อมตัวว่าเอ้ยฉันไม่ได้มีอะไรมากมายขนาดนั้น ฉันไม่ได้โดดเด่นอะไร คุณอาจจะเคยชินกับตัวเองและค่อนข้างถ่อมตัวโดยนิสัยของคุณนะครับนะแต่ในสายตาของเขาในสายตาของผู้คนคุณมีความเพียบพร้อมมากๆอืมและความเป็นธาตุดินก็เด่นนะ ความเป็นชาวธาตุดินก็เด่น แต่เรื่องธาตุเรื่องราศีเราไม่เน้น เพราะว่าสามารถการเสี่ยงทายแบบนี้สามารถดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะครับนะ เออ ไม่ธรรมดาอ๋อแถมให้อีกนิดนึง ไม่ว่าคุณหรือเขาจะเป็นใครก็แล้วแต่ นับจากบัดนี้เป็นต้นไปเมื่อเสี่ยงทายได้ใบนี้ คุณมีโอกาสร่ำรวยมั่งคั่งด้วย เออ กรณีที่คุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์ คุณมีโอกาสร่ำรวยมั่งคั่งในอนาคตนะครับ มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่วาสนาเดิมนะครับนะ โอเคมาดูกันต่อนะ คนที่รักคุณมากปลื้มคุณมาก มีแนวโน้มจะเป็นคนโปรไฟล์ดี ฐานะหน้าตาทางสังคมไม่น้อยหน้าไปกว่าคุณ เออ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไป เขารักคุณมาก เขาปลื้มคุณมาก ว้าว Wheel of Fortune ไม่ธรรมดา Wheel of Fortune มาชัดๆเลยว่าเป็นเรื่องของโชคชะตาชักนำพาให้มารู้จักกันให้มาเกี่ยวข้องกัน การที่คุณกับเขาได้รู้จักกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ โชคชะตาจัดสรรมาบุญสัมพันธ์บุญจัดสรรวาสนาตรงกัน มีความเป็นคู่กันไหมถ้า Wheel of Fortune นี่ผมมองว่าอาจจะไม่ใช่คู่ครองเนื้อคู่ที่ตามกันมาเกิดตามความเชื่อไม่ขนาดนั้นนะครับ แต่เอาเป็นว่ามีวาสนาตรงกันในแบบกัลยาณมิตรในเบื้องต้นแบบนี้ เขากับคุณนะมีบุญวาสนาร่วมกันมาตามความเชื่อทำให้ได้โคจรมาเจอกันในชาติภพนี้ตามความเชื่อนะครับ อย่างน้อยที่สุดต่อให้จะไม่ได้เกี่ยวข้องเป็นคู่รักคู่ครองใด ๆ ก็จะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้ เออ ไม่ธรรมดาวันนี้ คุณจะเจอคนดีได้มิตรดีได้เพื่อนดีเป็นอย่างน้อย แต่ก็ไม่แน่นะครับ เพื่อนอาจจะเลื่อนเป็นแฟนได้ เออ มาลุ้นกันสิ เขารักคุณมากเขาปลื้มคุณมาก แล้วจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคต โอ้เจ็ดไม้เท้า Seven of Wands ทั้งคุณและเขาจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่ ตามหน้าไพ่นะทำนายตามหน้าไพ่ชีวิตจริงเป็นอย่างไรเอาไปประยุกต์ใช้กันเอาเองนะครับ ตามหน้าไพ่บ่งบอกชัดเจนว่าคุณกับเขาจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่ ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ของตนเอง คุณก็มีภาระเขาก็มีภาระ บางทีว่างไม่ตรงกันคุณยุ่งเขาว่างคุณว่างเขายุ่ง บางท่านอาจจะทำงานสลับไม่ตรงเวลากันคุณทำงานกลางวันเขาทำงานกลางคืนหรือสลับกัน หรือแม้แต่บางคนเป็นคนทางไกลกันอยู่กันคนละเมืองอยู่กันคนละประเทศที่เวลาต่างกัน บ้านเราเป็นกลางวันบ้านเขาเป็นกลางคืนหรือสลับกันอะไรแบบนี้นะครับ ค่อนข้างชัดเจนว่ามันจะ ลงเอยกันยากสักหน่อยในช่วงแรกเพียงแต่ว่าคุณไม่ต้องคาดหวังอะไรมากมายเรื่องที่จะลงเอยกันได้หรือไม่ได้ เพราะว่าเป็นดวงของกัลยาณมิตรแบบนี้แนะนำตามหน้าไพ่ว่าให้ต่างคนต่างใช้ชีวิตต่างคนต่างทำภารกิจของตัวเองไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวดีเอง โชคชะตานำพาให้คุณกับเขามาพบกันแล้วนะครับ คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน ถ้าคุณเชื่อว่าเขาเป็นคู่ของคุณเขาก็อาจจะเชื่อว่าคุณเป็นคู่ของเขาเช่นกัน เพียงแต่ว่าณเวลานี้อาจจะยังต้องเป็นกัลยาณมิตรกันไปก่อนแบบนี้นะครับ โอเคมาดูกันต่อนะ ต่างคนต่างมีภาระรับผิดชอบเป็นเรื่องปกตินะครับ เราเราท่านท่านใครก็มีภาระทั้งสิ้นนะครับ แต่จะบริหารจัดการอย่างไร เขารักคุณมากเขาปลื้มคุณมาก เขาจะทำไงต่อไป โอ้โห ปลื้มไม่ปลื้มดูเองอาห้าไม้เท้า Five of Wands ทั้งคุณและเขาต่างเป็นคนมีเสน่ห์นะใบนี้เนี่ยตีกันชุลมุนเลยนะครับนะ ความหมายที่หนึ่งเอาตามหน้าไพ่เลยตามตำราสากลเลย หมายความว่าช่วงเวลานี้คุณกับเขาทั้งคู่เลยต่างไม่ค่อยจะมีอารมณ์โรแมนติกสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยจะมีความคิดเรื่องความรักอยู่ในหัวสักเท่าไหร่ เพราะเจอปัญหามากคนมากความชุลมุนวุ่นวายนะ ความหมายที่หนึ่งตอนนี้ทั้งคุณและเขาต่างเจอปัญหามากคนมากความชุลมุนวุ่นวายจนไม่มีเวลามาใส่ใจเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้ และความหมายที่สองก็คือ ทั้งคุณและเขาต่างมีเสน่ห์จนคนต้องรุมแย่งกันแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ หน้าไพ่หนึ่งใบตีความได้หลากหลายความหมายแล้วแต่บริบทของแต่ละท่านเอาไปประยุกต์ใช้ตามเหตุการณ์จริงนะครับนะลองดูนะ เออ พลังงานไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยที่สุดก็คือมีความเป็นกัลยาณมิตร แล้วก็มีโอกาสพัฒนาได้ เขามองคุณดีมาก เขารักคุณมาก เขาปลื้มคุณมาก เขามองคุณดีมากๆเลย แล้วก็ โอ้เด็กถือถ้วย มาละ คนคนนี้มีโอกาสที่จะยอมคุณ ไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่แก่กว่าโตกว่าอายุเท่ากันหรือเด็กกว่าก็แล้วแต่ แต่ในพลังงานเด็กถือถ้วยคือเขาจะยอมคุณมากนะ ยอมอ่อนข้อให้กับคุณ เขาอาจจะเป็นผู้แข็งแกร่งกับคนอื่น แต่เขาจะยอมให้คุณมากๆคนคนนี้ อ่อนโยนอ่อนหวานมาเลยแหละ เออ อะไรก็ยอม <laughs> ดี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  แล้วเหตุการณ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไป ความสัมพันธ์นี้จะมีแนวโน้มเป็นอย่างไร โอ้โห The Hierophant กราบสาธุ ยินดีล่วงหน้า The Hierophant ออกมาในหัวข้อความสัมพันธ์นั่นหมายความว่า คุณกับเขามีบุญสัมพันธ์กันจริง ๆ อย่าลืม Wheel of Fortune เมื่อกี้ โชคชะตานำพาให้มาพบประสบพบหน้าเจอกัน แล้วยังมี The Hierophant ไพ่พระ หมายความว่าคุณกับเขาศีลเสมอกันบารมีเสมอกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เป็น backup ให้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนหลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทั้งคู่ คุ้มครองความสัมพันธ์นี้ให้เกิดความราบรื่นสอดประสานกันไปอย่างดี ไม่ว่าจะเริ่มต้นในฐานะอะไรก็แล้วแต่แต่ถามว่าถ้ามีความมีโอกาสพัฒนาไหมก็ต้องตอบว่ามีนะครับ ตามตำราสากลว่าไว้ถ้า Hierophant ปรากฏในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยนะมีโอกาสถึงขั้นแต่งงานครองคู่ได้เลยนะครับ ถ้าใจคุณและเขาตรงกัน แต่ถ้าสมมุติว่าใจคุณและเขาไม่ได้ตรงกัน หรือต่างคนต่างมีคู่อยู่แล้ว ก็ทำนายไปอีกในทิศทางหนึ่งได้ว่าคุณกับเขาจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเป็นอย่างมาก เรียกว่าเป็นเพื่อนกันได้ตลอดชีวิตเลย ย้ำนะ ถ้าต่างคนต่างมีคู่แล้ว หรือไม่ได้คิดจะเป็นคนรักกัน คุณจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมากๆ แต่ถ้าต่างคนต่างโสดต่างคนต่างมีใจมีโอกาสครองคู่อ้าวและเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณไม่ได้คิดจะมีคู่ คุณไม่ได้คิดเรื่องความรักความสัมพันธ์ The Hierophant ยังหมายความว่าคุณจะมีโชคดีอยู่เสมอทำอะไรก็ราบรื่นไม่ค่อยติดขัด เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดีนะครับ ตั้งใจทำคุณงามความดีเลยนะครับ คุณมาถูกทางแล้วนะ โอเคไปกันต่อ เขารักคุณมาก เขาปลื้มคุณมาก ความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาได้มากน้อยอย่างไรรวดเร็วทันใจหรือไม่ มีไพ่พระมีไพ่ Wheel of Fortune ออกมาแล้วเมื่อกี้ สบายใจได้เลย โอ้ ยิ่งทำบุญยิ่งดี โอ้บุญสัมพันธ์จริงๆ หก เหรียญ Six of Pentacles ความสัมพันธ์นี้คุณและเขาบุญสัมพันธ์กัน ยิ่งทำบุญยิ่งดี และมีโอกาสชักชวนกันทำบุญ หลายๆ ท่านต่างก็เป็นสายบุญสายมู และในบางท่านบางคู่เคยทำบุญร่วมกันแล้วนะ เอาตามความเชื่อนะ อย่างแรกคือทำบุญร่วมกันจริงๆ ในชาติภพปัจจุบันแบบจับต้องได้ และในทางความเชื่อคือ เคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันมาตั้งแต่ในอดีตชาตินี่คือเรื่องความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณ แต่สิ่งที่จับต้องได้นะ เอาที่จับต้องได้ หลายท่านเป็นสายบุญเป็นสายมู มีโอกาสที่จะเคยร่วมทริปทำบุญด้วยกัน หรือรู้จักกันมาเพราะทริปทำบุญ เออ ไปทำบุญไปงานมงคลแล้วรู้จักกันแบบนี้ก็ได้เช่นกัน ยิ่งทำบุญยิ่งดีนะครับ คุณกับเขาจะเป็นคู่รักสายบุญที่ดีได้ถ้าต้องการ แต่ถ้าไม่ใช่คู่รักกัน ถ้าไม่ได้ตกลงเป็นคู่รักก็จะเป็นเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรยาวๆไปเลย โอ้ดีงามจริงๆ มาดูกันต่อนะครับ เขารักคุณมาก เขาปลื้มคุณมาก อืม ดีจริงๆ เรื่องเชียร์ให้คนรักกันเราถนัดมากๆ เออ แล้วก็ โอ้โห The Emperor คู่กันจริงๆ เอามา วันนี้ตอนแรกมี The Empress ออกมาตอนแรก Emperor ตามออกมา ความเป็นคู่สูงมาก จิตวิญญาณของคุณกับเขามีความเป็นคู่กันตามความเชื่อ ย้ำว่าตามความเชื่อนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับนะโปรดใช้วิจารณญาณตามความเชื่อและตามตำราสอดคล้องกันเมื่อ Empress Emperor ออกมาคู่กัน จิตวิญญาณของคุณกับเขามีโอกาสเป็นคู่กันสูงมาก เพียงแต่ว่าในทางปฏิบัติจริง คุณจะรักเขามากแค่ไหน เขาจะรักคุณมากแค่ไหน ให้ไปตกลงกันเอาเอง ดูบริบทชีวิตจริงนะ คุณมีคู่หรือยังเขามีคู่หรือยังต่างคนต่างโสดหรือไม่เออ ชีวิตมันจะมาบรรจบกันได้ไหมอยู่ไกลกันมากไหมอุปสรรคเยอะไหมอะไรก็แล้วแต่ การจะครองคู่กันคนเรานั้นจะว่ายากก็ไม่เชิงยากจะว่าง่ายก็ไม่เชิงง่าย มันมีปัจจัยหลายอย่างทั้งที่ควบคุมได้ทั้งที่ควบคุมไม่ได้ เอาเป็นว่าตามตำราและตามความเชื่อ คุณกับเขามีความเป็นคู่กันสูงมาก ส่วนในทางปฏิบัติให้ไปลองพิจารณาความเป็นไปได้จากชีวิตจริงนะครับ เราดูดวงแบบไม่งมงาย ดูดวงไว้เป็นแนวทางเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ แต่การปฏิบัติจริงให้ดูเหตุการณ์จริงเป็นหลักนะครับ โอเค ยินดีล่วงหน้า อย่างน้อยๆก็ดวงสมพงษ์กันแหละอ่ามาดูกันต่อนะครับ เขารักคุณมากเขาปลื้มคุณมาก แล้วมันจะยังไงต่อไปนี่ มันจะยังไงต่อไปสิอ่า โอ้โหสองเหรียญ Two of Pentacles ใบนี้ไพ่สองเหรียญนี้ตามความหมายตามตำราสากลก็คือการประคับประคองจัด balance ชีวิตให้ดี และความหมายตามภาพมันเป็นสัญลักษณ์ infinity นะครับนะ ความไม่จบไม่สิ้น ความมั่นคงยาวนานอะไรแบบนี้ทำนายว่ารักกันตลอดไปก็ได้ หรือทำนายเพิ่มเติมว่าคุณกับเขาสามารถเกื้อกูลกันได้ในระยะยาวก็ได้เช่นกัน ใบนี้ออกมาถือว่าดีนะครับนะ โอเคมาดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายกันนะว่าวันนี้ ไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมกับหัวข้อวันนี้นะครับ เขารักคุณมากเขาปลื้มคุณมาก เรารู้แล้วว่าเขาเป็นใคร คนกันเองนี่แหละ ที่รู้จักกันมาจากการทำบุญงานบุญงานกุศล แล้วก็เป็นคนที่คุ้นเคยกันดี เขามองคุณดีมาก คุณมองเขาดีมาก ต่างคนต่างรู้จักกันแล้ว ไม่ใช่คนแปลกใหม่แต่อย่างใดนะ รู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้ว เขาปลื้มคุณมาก เขารักคุณมาก มีโอกาสครองคู่ได้ด้วยถ้าต้องการ แล้วบทสรุปของชีวิตจะเป็นยังไงต่อไป โอ้โหสองไม้เท้า Two of Wands ยินดีด้วยนะครับ ใบนี้ออกมาตามตำราสากลว่าไว้คือการมองการไกล วิสัยทัศน์ หรือการจะสมหวังในสิ่งที่รอคอยเร็วๆนี้ ถ้าคุณรอคอยความรักความสัมพันธ์ คุณมีโอกาสสมหวัง ถ้าคุณไม่ได้รอคอยเรื่องความรัก ถ้าคุณรอคอยการงานการเงิน คุณก็มีโอกาสสมหวังเช่นกัน ดังที่ผมกล่าวอยู่เสมอว่าการทำนายทายทักเสี่ยงทายแบบนี้ แม้เราจะดูหัวข้อเรื่องความสัมพันธ์ แต่ไพ่อาจจะบ่งบอกถึงเรื่องอื่นก็ได้เช่นกัน ใบนี้ดีงามมากทั้งในเรื่องความสัมพันธ์มีโอกาสสมหวัง หรือถ้าไม่มองเรื่องความสัมพันธ์จะเป็นการสมหวังในด้านการงานการเงินชีวิตส่วนตัวก็ได้ และยังทำนายเพิ่มเติมได้ว่า ถ้าคุณกับเขาตกลงคบหากันแบบคู่รัก คุณจะอยู่กันได้อย่างยาวนาน เรียกว่าทนุถนอมหัวใจรักกันยืนยาวรักกันมั่นคงเลยนะครับ โอเค อีกสักใบไหมอ่า ขอ confirm อีกสักใบนะครับการันตีส่งท้าย ความสัมพันธ์ของคุณและเขา คนที่เขารักคุณมากปลื้มคุณมาก ขอใบสรุป confirm ส่งท้ายให้ชื่นใจสักหนึ่งใบ ทิศทางความสัมพันธ์ของคุณและเขา โอ้โหชื่นใจจริงๆ สรุปได้อย่างสวยงามยินดีด้วยการเสี่ยงทายวันนี้สรุปได้อย่างสวยงาม หกไม้เท้า Six of Wands ไม่ว่าคุณคิดอ่านการใดอยู่ คุณจะประสบความสำเร็จไพ่แห่งชัยชนะออกมาแล้ว Victory ออกมา Six of Wands หกไม้เท้า คิดหวังเรื่องความสัมพันธ์จะสมหวังในความรัก ถ้าคิดหวังเรื่องการงานการเงินจะประสบความสำเร็จ คุณที่เคยมีปัญหาใดๆอยู่ ปัญหาจะถูกแก้ไขจะถูกคลี่คลายได้ เอาเป็นว่านับจากนี้ตามดวงชะตานะ ตามดวงชะตาตามความเชื่อ คุณมีแนวโน้มที่จะพลิกฟื้นชีวิตดีขึ้นนะ ไม่ว่าจะด้านใดก็แล้วแต่คิดอ่านการใดมีโอกาสประสบความสำเร็จตามกำลังบุญที่กระทำไว้ตามความขยันขันแข็ง ดวงดีแล้วอย่าอยู่เฉยๆรีบทำความดีเลยนะครับ โอเคยินดีด้วยครับ ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านขอบพระคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ